จัมโบกับจัมบะนะคะพอละมั้งเธอเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้กินนะ เดี๋ยวจะต้องไปกรงอื่นนะอยู่ด้วยกัน น่าจะตัวเมียกับตัวผู้ไหมคะ ออกลูกเร็วๆนะคะ ออกลูกเร็วๆนะอยากเห็นน้องๆนะ นะ กลางคืนก็รีบโบ๊ะบะกันนะ <laughs> กลางคืนก็ต้องรีบโบ๊ะบะกันนะลูกนะไปพอแล้วพอแล้วให้คนอื่นกินบ้างนะไป bye bye ปลากันนะคะนี่ ปลาช่อนอเมซอนตัวใหญ่มาก เฮ้ยตกใจจริง
เอ้ยมันตกใจจริงอ่ะ
มันตัวใหญ่มากอย่าเผลอตกไปนะคะ ไม่น่าจะเหลือแล้วมีปลาดุกด้วยปลาดุกอะไรไม่รู้
อุ้ยน่ากลัว
ไอ้เซ่เซ่ ชื่อกำลังมาแรงใน TikTok
เอาไปเอาไปเอาไปเฮ้ย อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะดิเต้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  อ่ะต่อดิเจ๊อ่ะเต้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 เอ้ย
อันนี้อ่ะ
อุ้ย
โห
ลูก
แรงเยอะมากนะเนี่ย
อีกอันหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
แต่ตกใจจริง
ที่เขาอุตส่าห์เอามาให้ละ
ไม่เรียกขอตบบ้าง
เอามาสิเอาดิ แต่ต้องล่อเขาดีๆก่อนนะไม่งั้นเขาพรึบเลยนะเอาลงปุ๊บก็พรึบเลยนะ
จริงเหรอ
อืม
เขาเร็วมากมันเขาได้กลิ่นปลาไง เห็นปะ เออ แสงดีอยู่
เนี่ย
ลองดู
แล้วเอาไปใส่เพลงแล้วเอาไปใส่เพลงใน TikTok แล้วเอาไปใส่เพลงนะ
เฮ้ย
ได้แล้วได้คลิปละ
เรียบร้อย
โอเค
อย่าทับกันสิลูก นี่ลูกไม่ต้องร้องนี่ อย่าทับกันลูกโอ้แล้วก็ตัวไม่ใช่เล็กๆเลยลูกโอ้ยนี่อันนี้คุณปู่ตัวใหญ่มาก
โหพันปีไหม
มาค่ะ
กี่ปีครับพี่
มาค่ะ60 ปีคุณปู่ไงนี่ไงคุณปู่เนี่ย
โห ป๊าดอายุเท่าพี่แพรรี่เลย
คุณปู่จ๋า มันมีคนอ่ะชอบบูลลี่ดิฉันว่าเหมือนเต่าดิฉันก็เลยต้องมาหาบรรพบุรุษพอใจพวกมึงยัง นี่เต่าให้อาหารเต่าค่ะมึงมาดูเลย เต่าให้อาหารเต่าค่ะมึงมานี่คอมเมนต์ให้กูด้วยกดไลค์กดแชร์ไป ไม่เคยเห็นนะคะเต่าให้อาหารเต่าเอามา เอามาโอ้นี่คุณปู่ ไม่เข้าปากเลยไอ้เราก็กลัวเขาจะงับมือ อ้าว นี่คุณปู่ตัวใหญ่มาก นะคะใครเลี้ยงเต่าอย่าเอาอันนี้ไปล้างกระดองเขานะ
อะไรอ่ะ
เห็นในคอนเทนต์ไงเป็ดโปไง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ย
อุ้ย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 
แล้วตอนนี้ตัวข้างล่างอ่ะเดี๋ยว
ใหญ่มากโอ๊ย
อุ้ย
แล้วตอนนี้คือตัวข้างล่างคือทับนิ่งเลยนะ
ยืน
ใช่ครับ
เหมือนในแบบนะ
ขนาดนกอ่ะยังเลือกเราเลยถ้าเธอไม่เลือกเราเธอก็อดกินข้าวโพด
เอาฉันต้องเลือกเธอเมื่อกินข้าวโพดเหรอ่
ใช
ไม่เอาละค่ะ
โอเค ก็ไม่เอาก็แล้วแต่
อร่อยเลยเนาะเหมือนอร่อยอะเนาะ แล้วนิ่งมากแล้วอีตัวนี้คืออะไรเนี่ย อีตัวนี้คือเนียนเวอร์
เคยได้ยินเพลงนี้ไหมฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์จะรักไม่ผิด
อ่ะแล้วตัวนี้ยังไงเอา
ใช่ไหม
ไปแล้ว
เห็นไหมมันตกใจเธอ
อ่ะเธอ เอาไปแถมให้อีกเอาไปแถมให้
ยะ มันไม่ชอบผู้หญิง
ค่ะ
นกตัวเมีย
ค่ะ เจ๊กระเทย ค่ะเจ๊กระเทยปอก
มันบอกว่ามันไม่ชอบผู้หญิงใช่ไหม นกตัวนี้เป็นกระเทยเนี่ย <laughs> จะคิดทำไมโอ้
สงสัยมันเห็นงูบนหัวหรือเปล่ามันก็เลยจิกหัว
อ๋อ เดี๋ยว อ๋อเอ้ยขนลุกเลยอ๋อ
ดีๆ
เฮ้ยเจ๊เสียวจริง อ๋ออ๋อ
สรุปนกไปลุมนางหมดแล้วครับทุกคน
อ๋อ เฮ้ยขนลุกเลย
ระวังมันขี้ใส่หัวนะ
อย่าคิด รู้แล้วว่าหล่อ
แล้ว
เหมือนมาออกงานอีเวนต์แล้วแบบ
น่ารักอ่ะ
เหมือนมาออกงานอีเวนต์แล้วแบบมีคนกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนดู เต็มหัวนางเลย
ได้รูปไหมครับได้รูปไหม